หอมชื่นใจอ้าวพนมมือ อย่า พร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
คุณครูมา
เออรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรครับ เฮ้ยจริงหรือเปล่า จำได้หมดเลยเหรอเนี่ยอ่ะสะบัดมือ one two three four five six seven eight nine ten กูมาให้สะบัดมือแบบนี้กูมาไม่ให้บินพับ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 นะเฮ้ยอันนี้กลายเป็นนกบินพับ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 แล้วอ่ะทั้งหมดจับเอวสะบัดเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคอ่ะทั้งหมดแถวตรง กระโดดตบสิบครั้งทำพร้อมกูมานะแล้วกระโดดกางขาแล้วยกมือมา โอ้ย โอ้ยมือจะแตกอ่ะพอเราตบมือเสร็จกระโดดหุบขาปุ๊บ อ่ากระโดดกางขาปุ๊บ กระโดดหุบขาปุ๊บ อ่าพร้อมสิบครั้งเตรียมตัวหนึ่งสองสาม one two three four five six seven eight nine ten เย้ย อาย มีคนเป็นลมด้วยนี่นาอ่ะจับเอว จับเอวแล้วเอียงคอหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ย อ้าวทั้งหมดคราวนี้เราจะทำแบบเร็วๆเร็วแบบสายฟ้าแลบแลบแลบ เฮ้ยรู้จักสายฟ้าแลบแลบแลบไหมอ่ะอ้าวพร้อมแต่ช่วยคุณมานับด้วยได้ไหมครับพี่เหนือช่วยได้ไหมครับ อันไหนพี่เหนือพี่เหนืออยู่ไหนยกมือขึ้น พี่เหนือช่วยคุณมันนับด้วยเสียงดังโอเค โอเค ดีมากครับพร้อม one two โอ้ยโอ้ย คอหักอ๋อทำยังไงดี ดึงคอขึ้นมา โอ้ยคอจะหลุดเลยอ้าวจับหัวไหล่ แล้วหมุนหัวไหล่ one two three four อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ ฮะ น้องแทมใช่ไหมครับน้องแทมช่วยคุณมานับเสียงดังเก่งมากเอาไปสิบคะแนน อ่าพี่เหนือเอาไปสิบคะแนน อ่าทั้งหมดจับเอว เดี๋ยวเรามาใส่เอวกันดีกว่ามาลำระบำชาวเกาะกันดีกว่ายืลำระบำชาวเกาะ ใช่ไหมเนี่ย มิจ่ายมิจ่ายเอาหมุนเอว one two three four แล้วทำไมมันต้องกลายเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะเอออย่างนี้มันเต้นระบำนะอ่ะยกมือซ้ายขึ้นมาฮึบ และ bye bye มัดกลับบ้านหรือยังเนี่ย ยังโอ้ยเพิ่งจะมาเองอ้าวเอียงข้างแอ โอ้โห กดตัวลงหนึ่งสองสามสี่ห้า เด็กๆครับต้องเอียงไปเยอะๆนะถ้ายืนอย่างนี้แล้ว เฮ้ยอย่างนี้มัน dancing แล้วนะอ้าวทั้งหมดยกมือซ้ายขึ้นมาไอ้มือขวาขึ้นมาฮึบ และเอียงมาด้านขวาแอ กดตัวลง one two ได้ยินแต่เสียงพี่แทมอ่ะนะครับอันนี้น้องอะไรคะ ฮะ ซันเน่เหรอคะโอ้น้องซันเน่ก็เสียงดังอ้าวคราวนี้ก้มตัวลงไปแตะพื้นแบบคุมัดพร้อมอือ one ดันก้นอือโอ้ย two อือ three อือโอ้ four five six seven eight nine ten โอ้ยเอาแตะพื้นค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ โอ้โหนับเสียงดังด้วยเอาดันก้นหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โห ยกขาขวาขึ้นมาอืบเยอะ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 เฮ้ยจับขาไว้ก่อนอย่าให้เราล้มหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยโอ้ยหน้าทิ่มเลยอ้าวยกขาซ้ายขึ้นมาฮึบ จับขาไว้ โอ้โห อ้าวทั้งหมดนั่งลงชิดยาแอนหยอ เยอะเอ๊มีคนไหนนั่งกอดอกหรือเปล่านะ พี่แทมน่ารักมาก น้องอะไรคะ น้องอะไรนะ น้องนันนี่เหรอคะ น่ารักมากครับพี่โดเรมอน อันนี้โดเรมอนใช่ไหมครับ อันฟิลแต่อันฟิลใส่แมสโดเรมอนนี่นา น้องแทมน้องแอนฟิลน้อง ซันนี่นนนี่ ใช่เปล่า อันนี้ครูมัดนี่ อ้าวทั้งหมดวันนี้มีผู้ร้ายจะมาจับเราอีกแล้ว ไอ้ยักษ์ เด็กๆครับมีผู้ร้ายมาจับเราเราให้ผู้ร้ายจับได้ไหม ไม่ได้คนที่เราไม่รู้จักจะมาจับเราได้ไหมเนี่ย คนที่ไม่รู้จักจะมาจุ๊บจุ๊บเด็กๆได้ไหมครับ No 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 more monkey jumping on the bed. เฮ้ย อ๋อเราต้องต่อยให้ผู้ร้ายท้องแตกเลย วันนี้ผู้ร้ายมีชื่อว่า โควิดเก่งมากค่ะพร้อมทั้งหมดแบมือ กำมือ เอ้ยเอานิ้วโป้งอยู่ข้างนอกกันนะเก็บนิ้วโป้งเอ้ยโอเคเอาใหม่ one two three ไอ้ย เฮ้ย โอ้มีคนไหนร้องเสียงดังบ้างไหมนะ เดี๋ยวคนไหนร้องเสียงดังครูมัดจะส่งรูปไปให้ใครครับ ไปให้คุณตำรวจคุณตำรวจจะบอกว่าคนนี้เก่งมากๆแล้วก็คุณตำรวจทำไมครับชมให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลยดีไหมครับว่าวันนี้เด็กๆแข็ง แข็งแรงกล้ามใหญ่เหมือนกับไข่ ไข่อะไรดี ไข่ไดโนเสาร์ เอาไข่ไดโนเสาร์มาทำไข่เจียวเลยอ่าอ้าวเอาใหม่ one two three ไอ้ โอ้ยตอนนี้พี่แอนฟิลเสียงดังที่สุดเดี๋ยวพี่แอนฟิลจะมาเป็นผู้ช่วยครูมัดโอเคไหมครับมาเป็นคุณครูกับครูมัดเลยโอเคดีมากพร้อมใครแข็งแรงเดี๋ยวมานั่งข้างหน้ากับครูมัดมาเป็นคุณครูเหมือนครูมัดเลยพร้อมเตรียมตัวไอ้ โอ้โห เหมือนมีใครต่อยท้องครูมัดเลยนะเนี่ยพร้อมที่ โอ้โห สุดยอดเลย very good โอเคพร้อมเซฟ เฮด ฮัสเซอร์ ฮัสเซอร์ อีกแล้ว เดี๋ยวเอาฮะเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ใครต่อยหน้าผมเนี่ย โอ้ย ครูมัดต่อยเองนี่นาอ่ะทั้งหมดครับเวลาเด็กๆเล่นกับเพื่อนๆเด็กๆไปต่อยเพื่อนๆได้ไหมครับ ไม่ได้เลยนะเวลาเด็กๆเล่นกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆไปต่อยคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมครับ ไม่ได้เด็กๆต่อยใครครับ ต่อยผู้ร้ายผู้ร้ายคือใครครับ คนที่เราไม่รู้จักเอ๊ะคนนี้ใครเนี่ยไม่เห็นรู้จักเลยมาหาเราได้ยังไงเอาขนมมาให้เด็กๆกินเด็กๆกินได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะถ้ากินขนมของคนอื่นเราจะทำไมครับ เราจะโดนทำไมครับทำให้นอนหลับผอกๆแล้วผู้ร้ายก็จะอุ้มเด็กๆขึ้นไปบนรถตู้เลยใช่ไหมครับอ่าเพราะนั้นเราจะไม่กินของคนที่เราไม่รู้จักเด็ดขาดเลยโอเค โอเค วันนี้ครูมัดมีแตงโมให้เด็กๆกินกันอยากกินแตงโมไหม แตงโมข้างนอกสีอะไรครับ ข้างนอกข้างนอก สีเขียวข้างใน สีแดงอร่อยไหม อร่อยมาก ภาษาอังกฤษอร่อยมากต้องบอกว่าอะไรครับ Yummy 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 good good อ่ะทั้งหมดทำมือเหมือนคุณมัด แตงโมลูกใหญ่ๆเก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น โอ้โหเด็กๆครับ เอาให้มันลูกใหญ่ๆ เอาลูกแค่นี้ไม่ได้เลย เอาแบบใหญ่ๆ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 อย่างนี้เลยอ่าเอาใหม่แตงโมลูกใหญ่ๆเก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น กลับบ้านแล้วผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นอยากกินแตงโม หยิบมีดมาฉับฉับฉับเย้ยสับแตงโมเลย หยิบมีดมาฉับฉับฉับเย้ยหยิบมีดมาฉับฉับฉับเย้ยแตงโมเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะเย้ยกินได้ไหมอ่ะ กินได้ไอ้หมดกินแตงโมโอ้โห แตงโมนี่มันอร่อยจริงเลยอืม yummy yummy อ่าโอเคเด็กๆครับ อยากกินอย่างอื่นไหมอ่ะ เอาเป็นแอปเปิ้ลไหมเอาแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆเก็บเอาไว้อยู่ในตู้เย็น กลับบ้านแล้วผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นอยากกินแอปเปิ้ลหยิบมีดเปลี่ยนมีดแล้วนะ เปลี่ยนมีดแล้วนะ หยิบมีดมาฉับฉับฉับหยิบมีดมาฉับฉับฉับหยิบมีดมาฉับฉับฉับเจ๊ยแอปเปิ้ลเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะโอ้ยกินแอปเปิ้ลได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้โยนทิ้งใครปาแอปเปิ้ลมาใส่ครูมัดเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวครูมัดก็เละตุ้มเป๊ะอะสิเอ้ยอ้าวเด็กๆครับ ถ้าเด็กๆกินผลไม้เยอะๆเด็กๆจะแข็งแรงไหมครับ แข็งแรงเพราะนั้นเด็กๆต้องกินอะไรครับ กินกล้วย กินอะไรอีก แอปเปิ้ลกินอะไรอีกอาแงวเอออางูนอ๋อเนี่ยสไปเดอร์แมนเอออ้าวเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาเตะผู้ร้ายกันดีกว่า ใช่ไหมครับคราวที่แล้วเราเตะผู้ร้ายไปแล้ว ผู้ร้ายก็ยังไม่ยอมแพ้เราเลยทำยังไงดีนะวันนี้เราจะเตะสูงๆเตะให้โดนอะไรผู้ร้ายครับ ให้โดนจมูกผู้ร้ายเลย ให้โดนท้องให้ท้องไหมครับ ให้ท้องแตกดังเอ้ยอันนี้มันท้องแตกหรือตดระเบิด อ่ะเดี๋ยวเรามาลุกขึ้นยืนแข่งกันใครลุกขึ้นช้าคนนั้นคือตาแก่ฟันหลอโอเคไหมอ่าเดี๋ยวมันนับหนึ่งสองสามก่อนนะโอเคไหมโอเคพอสามปุ๊บ stand up พร้อมกันเลยนะอ้าวหนึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะสองสาม stand up เอ อะไรนะ ครูมัดไม่ลุกแล้วใครเป็นตาแก่ฟันหลอ เอ้ย แพ้เด็กๆอีกแล้วแพ้เด็กๆอีกแล้วทำยังไงดีนะ อ้าวแถวตรง แถวเอียง ทำไมแถวเอียงแถวตรง แถวก้ม แถวตรง แถวแอน พุงจะแตกอ้าวเอาเด็กๆเด็กๆครับพร้อมหรือยัง Are you ready? Are you ready? อ่ะเดี๋ยวคุณมัดใส่เชือกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณมัดโป๊ รู้จักคำว่าโป๊ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อหลุดเลยอ่ะพร้อมเด็กๆชุบเลย พร้อมตั้งการเตรียมตัวเตะก้นผู้ร้ายทั้งหมดยกมือขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอ่าพร้อมทั้งหมดตั้งการฮันเดอร์ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูมัดตกไปข้างล่างชักกระเดวกระเดวเลยอ่ะ พร้อมเตรียมตัวอ้าวเด็กๆครับมานับหนึ่งงอขามาแบบนี้นับสองหัวเตะไป อ้อ ใครเตะโดนคางกูมัดเนี่ย แสดงว่าเตะสูงมากเลยพร้อมเตรียมตัว เดี๋ยวกูมัดฟันหลอนนะอ้าวตั้งการ พร้อมหรือยัง เด็กๆแข็งแรงหรือเปล่า แข็งแรงมากพร้อมเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่ง สอง โอ้โหตอนนี้มีพี่อะไรนะ พี่แทมพี่แทมเตะสูงมากหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้โหเยี่ยมมากเลยเสียงดังด้วยเอาแล้วคราวนี้เราเตะเร็วๆอ้วกนี่เลยเอาแบบเร็วๆแต่เด็กๆครับต้องงออะไรก่อนครับ งอขาก่อนอ่าพร้อมเตรียมตัว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วฮันเดอร์ไอ้ย นี่แน่ พี่แทมกดเตะ เหมือนโดนไฟช็อตคือไอ้ย อ๋อเจ็บไอ้ย เนื้อ ฮัสเซอร์ โอ้ตอนนี้เสียงผู้ชายดังกว่าเสียงผู้หญิงผู้หญิงไปไหนหมดแล้วเนี่ย Yes sir อ๋อนี่มีคนเสียงดังแล้วผู้หญิง Yes sir อ๋อผู้ชายเบากว่าผู้หญิงแล้วผู้ชายสู้ๆฮัสเซอร์เอีย Yes sir โอ้ยฝั่งนี้ก็มีคนเสียงดังมาฝั่งนี้ดีกว่าเฮ้ย โอ้ คุณคุณตาหลวดมาอีกแล้วอ่ะ พร้อมตั้งการ เตรียมตัว โยเดอไอ้ย เอาหก เอี้ยว กระโดดเปลี่ยนขาฮันน่ะไอ้ย เอานี้ขาซ้ายนะจิ๊กกึ๋ยจิ๊กกึ๋ยนะท่านี้เลยจิ๊กกึ๋ยจิ๊กกึ๋ยพร้อมหนึ่ง งอก่อนสองนี่นะ หนึ่ง งอไว้งอไว้สองไอ้ย อ่าอยากเห็นสูงสูงจังเลยใครเตะสูงสูงได้มั่งนะ เดี๋ยวเราจะไปเตะก้นเทวดาไอ้ยา อ๋อหรือเรา โอ้ เราไปเตะก้นนางยักษ์ดีกว่าดีไหมครับอ่ายักษ์ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่มากเราต้องเตะสูงๆให้ถึงก้นยักษ์เลยโอเคไหมครับพร้อมเตรียมตัวฮันน่ะไอ้ยา ฮึ เสียบไอ้ยาโอ้ยฝั่งนี้เสียงดังเสียงดังฮัสเซอร์ เยี่ยมมากเลยเยสเซอร์ 일곱 여덟 아홉 열 อ่ะทั้งหมด sit down and join. อ๋อ.